สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียนทำชุดแสกขดปมนะคะ เพราะว่ามีนักเรียน ขอมา ครูก็เลยเอามาสอนอีกครั้งหนึ่ง เดิมเคยสอนไปในไลฟ์สดแล้วนะคะ ทีนี้อาจจะหายากมานานแล้วครูก็เลยเพิ่มเติมให้ใหม่นะคะ เราจะทำคอปาดลักษณะนี้นะคะ เป็นขดปม เดี๋ยววาดให้ดู เขาจะเป็นลักษณะนี้ปมขดเขาจะคล้องกันตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกันก็จะมีรอย เดฟตรงข้างล่างอย่างนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่เป็นลักษณะนี้ แขนวันนี้จะพาทำแขนกระดิ่งนะคะ แบบรูด ปกติเราทำกระดิ่งแบบย้วยเยอะแล้วนะคะวันนี้เราจะทำกระดิ่งแบบรูดข้างบนนะคะ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวตรงๆทรง แสกอย่างนี้เรียกว่าแสกขดปมนะคะ เป็นลักษณะนี้ ส่วนด้านหลัง ผ้าลักษณะนี้ก็ควรจะเป็นผ้านิ่มๆนะคะ อย่างเช่นผ้าแมมเบิร์ด ผ้า ซาตินนะคะ หรือผ้ายืด สามารถยืดหยุ่นแล้วสวมหัวได้เลยนะคะ ถ้าเป็นพวกผ้าเนื้อ ที่เป็นชีฟอง นักเรียนก็จะต้องใส่ซิปหลังนะคะ ในกรณีที่เป็นผ้ายืดก็ไม่ต้องใส่ซิปหลัง เพราะว่าเขามีสปริง แล้วก็สวมหัวได้เลย ผ้าซาตินก็ โอเคอยู่สวมหัวได้นะคะ ก็ให้ทำตามนี้นะคะ โดยวันนี้ทำแสกแม่แบบออกมาก่อนนะคะ ตัวมาตรฐานออกมาก่อน โดยวันนี้เราจะยกเว้นการทำเกล็ดชิ้นหน้าเราจะไม่เอาเกล็ดนะคะ ความยาวนะคะ นักเรียนอยากได้ยาวเท่าไหร่วัดไปตัวนี้ยาว 24 นะคะ วันนี้ครูจะพาทำไซส์ S ตัวเล็กๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปจับที่หุ่นให้ดู นะคะ ให้นักเรียน ทำตามดังนี้นะคะ ไซส์ S นี้ก็ ถ้าเป็นนิ้วก็จะ 34 นิ้ว เอว 24 สะโพก 35 นะคะ เอานี้ ตามนี้เลย 8แต่ถ้าเป็นคนอ้วนคนอวบนักเรียนก็บวก10นะคะแล้วก็หาร4ก็หารออกมา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเอว นักเรียนก็หาร4เลยเอวใครเท่าไหร่หาร4นะคะ ยังไม่ต้องทำอะไร อันนี้จุดแรกต้องบวกหลวมนะคะหน้าอกนะคะแต่เอวนี่เอาพอดี พอดี นะคะได้เท่าไหร่หารเลยเกรดไม่ต้องเฉพาะชิ้นหน้านะ คราวนี้สะโพก35นักเรียนก็หารเลยหาร4ได้เท่าไหร่ก็แต้มไว้นะคะ จากนั้นเอาไม้โค้งโค้งนะคะไม้โค้งเราก็25กับ30แบ่งครึ่ง วางงี้เอาหางขึ้นนะคะ เรายกเว้นเกรดปกติเราจะมีเกรดนะคะแต่วันนี้เรายกเว้นเพราะว่ามันจะมีเดฟมีสปริงในตัวเราต้องแยกอีกเลยไม่ใช้นะคะจากนี้เพื่อให้ง่ายขึ้น โค้งมานะคะ สะโพกล่างนะคะจากนั้นชายใครอยากได้ชายตรงๆก็เอาเท่ากันกับสะโพกเลย นะคะสะโพกเท่าไหร่นักเรียนก็แต้มไปเลยแล้วขีดเส้นตรงนะคะใครอยากให้ผอมลงมาเรียวลงมานักเรียนก็เอียงเข้า1นิ้วถึง1นิ้วครึ่งนะคะแล้วแต่ใครชอบวันนี้เอาตัวตรงนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ช่องนี้นะคะกระดาษนักเรียนฟังให้ดีกระดาษทบไปอย่างนี้ก่อนนะคะทบไปตรงนี้เป็นสันทบนะคะ คราวนี้ตรงนี้6เซน6เซนนะคะ ขีดเส้นเลย แล้วก็แบ่งครึ่งช่องนี้นะคะ ช่องที่2แบ่งครึ่งแล้วไหล่หาร2ค่ะ ไหล่หาร2ไหล่ใครเท่าไหร่ก็หาร2นะคะ อยู่ตรงนี้ ขีดเส้นบาหน้า ใครวัดมาเท่าไหร่หรือตัดตามไซส์ไหนนักเรียนก็หาร2เลยนะคะไปดูไซส์ในหนังสือ นะคะแล้วโค้งมาอย่างนี้นะคะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วเห็นไหมคะเราก็ได้ครบแล้วเป็นโครงสร้างรูปร่างของตัวเสื้อตัวชุดแสกออกมาแล้วคราวนี้เราก็จะมาแบ่งนะคะ ทีนี้ตรงแบบนี้นะคะให้นักเรียนสังเกตเอาว่า ก็แบ่งเป็น เดี๋ยว6เซน6เซนมันจะได้ง่ายๆ6เซนแล้วก็แบ่งเป็นช่องละ2ละ2นะคะ1ช่อง2ช่องแล้วก็ช่องนี้นะคะ เป็น3ช่องจากนั้นนักเรียนขีดเส้นนะคะ วันนี้จะเอาตรงกลางนะ เส้นแรกคือตรงกลางนี้นะคะเส้นต่อไปครึ่งหนึ่งของช่องนี้นักเรียนขีดไปอย่างนี้ นะคะ แล้วอีกอันนี้ก็คือเอาเส้นสะโพกบนนะคะ เส้นสะโพกบน ทีนี้เส้นต่อไป เส้นต่อไปนะคะ อันนี้ขีดมานี่นะคะครึ่งหนึ่งของช่องนี้มองเห็นไหม ครึ่งหนึ่งของช่องนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอันสองเส้นแรกก็ขีดมานี่เลย นะคะคอ นักเรียนวาดก่อนนักเรียนจะเอาคออะไรสมมุตินักเรียนจะเอาคอ แหลมนะคะนี่อกเส้นนี้คืออกสูงขึ้นมาจากอกประมาณ3เซนนะคะแล้วนักเรียนเอาด้านข้างไปเลย แต่ว่าในแบบเราเอาคอปาดนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเอาครึ่งหนึ่งของไหล่นะคะ วางอย่างนี้นะคะแล้วก็พับมาครึ่งหนึ่งของไหล่ แล้วก็โค้งมานะคะถ้าแคบเกินไปสามารถขยายออกด้านข้างได้แล้วแต่ใครชอบนะคะวาดเอาคอปาดนะคะ ตรงนี้เราก็เพิ่มมา ขีดมาที่คอ1เส้นนะคะ ให้ช่องไฟเขาใกล้เคียงกันนะคะนี่ขีดมาตรงนี้นะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ1 2 3 4นะคะ คราวนี้ตรงนี้ตรงกลางนี้นะคะ1อัน2อัน คราวนี้ ของข้างล่างนะคะนักเรียนก็ขีดไปอย่างนี้นะคะ ขีดไปอย่างนี้ นี่เห็นไหมคะก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะให้หมายเลขให้จะได้ไม่งงนะ มันจะขีดเยอะแยะไปหมดแหละตรงนี้ด้วยนะคะนี่ด้วยนี่ด้วย นี่นักเรียนมองภาพออกไหมอ้าวดู แล้วอันสุดท้ายตรงกลางนี้ขีดไปนี่เลยนะคะเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้น นี่เขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฟังให้ดีจะแยกสีให้ อันนี้1 2 3 4นะคะ แล้วอันนี้กับอันนี้คือชิ้นเดียวกันเดี๋ยวเราค่อยไปแยกนะคะแล้วอันนี้ของกระโปรง ตั้งแต่นี่มานี่คือของกระโปรงนะคะ คราวนี้ตัดนะ ตัดให้ดูอันดับแรกนักเรียนตัดตัวกระโปรงออกมาก่อนทั้งชุดเลยนะคะ โดยตัดอย่างนี้นะคะเอาพอดีเส้นเลย ตัดออกมา อย่างนี้นะคะ คอเสื้ออันนี้ชิ้นหน้านะคะ ปาดคอปาด เดี๋ยวเรายังไม่ได้ปิดเกตเดี๋ยวจะพาปิด นะคะอันนี้ทำแบบที่ให้เข้าใจง่ายๆที่สุด เลยไม่เอา เรื่องเกตเข้ามานะคะเพราะว่าในนี้มันเป็น สปริงของมันเองอยู่แล้วเราก็เลยไม่ต้องใช้เกตนะคะ คราวนี้พอเป็นตัวกระโปรงออกมาแล้วนะคะไหลอยู่นี่นะคะ พอเวลาเราคลี่ออกเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็ต้องทำเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราไปขีดหลายเส้นเดี๋ยวนักเรียนจะจำไม่ได้ครูก็เลยจะแบ่งให้ ทำตามทีละจุดนะคะนี้นี่คือ ของตัวเสื้อครึ่งหนึ่งของกระโปรงครึ่งหนึ่งนะคะทำเครื่องหมายข้างบนไว้โดยข้างบนนี้คือวงกลมข้างล่างนี้คือสามเหลี่ยมนะคะนักเรียนจะได้ไม่สับสนนะ นี่ขีดตัดอย่างนี้นะคะ ตัดสามเหลี่ยมอันนี้ออกมา คือด้านข้างนะคะ เขาก็จะเป็นสองข้างทั้งข้างล่างด้วยนะคะ เป็นแบบนี้คู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาขีดเส้นนะคะพักไว้ก่อน คราวนี้พอเหลืออันนี้นะคะคือตัดสามเหลี่ยมอันนี้ออกไปก่อนเหลืออันนี้เราก็ตัดอันนี้นะคะ พอตัดเสร็จ เอาของกระโปรงก่อนกลัวจะงงก็ขีด เส้น ไว้ข้างล่างด้วยเอาเคเบิลมา1แผ่นนะคะแล้วนักเรียนก็ขีดตาม นะคะอันนี้หลายขั้นตอนหน่อยแต่ว่า มันมีความน่าสนใจเพราะว่าเป็นแบบที่ทันสมัยแล้วก็ทำนักเรียนผ่าแยกทีละข้างนะคะ ผ่าข้างนี้เลย1อัน เอากระดาษมาแทรก หากระดาษมาแผ่นหนึ่งที่สีแตกต่าง นะคะนักเรียนจะได้จำได้ แยกไปอย่างนี้นะคะ ช่องละประมาณ3เซนนะคะประมาณ3เซนเท่านี้ ค่ะเดี๋ยวเราแยกแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะตรงกลางนี้ก็แยกด้วยนะคะ3เซน3เซน3เซนทุกอันแล้วพักไว้ก่อนนะคะนี่คือกระโปรงวางไว้ก่อนเดี๋ยวมีต่อ นะคะคราวนี้ไปทำชิ้นที่เป็น อันสามเหลี่ยมนี้หยิบมา1อันนะคะ ขีดเส้นกลาง ตรงนี้ไว้ก่อน ตรงนี้แบ่งครึ่งเส้นกลาง นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ผ่านะคะผ่า อย่างนี้ ผ่าทุกอันเลย อย่าให้ขาด ผ่าอย่างนี้ นี่เขาเป็นอย่างนี้เดิมคราวนี้เราเอาตรงแหลมแหลม หันหน้าเข้าหากันนะคะ โดย ต่อกระดาษอีกก่อน ขีดเส้นไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่าปลายเขาอยู่ตรงไหนนะคะ คราวนี้อันกลาง เมื่อกี้เราผ่าเขาเป็นอย่างนี้นะคะเราเอาอันกลางเข้าก่อน หนึ่งนี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะต้องให้ หมายความว่าให้เขากางออกนะคะช่องไฟนี้ให้ ใกล้เคียงกันนะคะใกล้เคียงกันทีนี้ให้ปลายนี้เขาก็จะมารวมกับปลายนี้นะคะ ปลายนี้เขาก็จะรวมเส้นกับปลายนี้แล้วนักเรียน ทำ เครื่องหมายนี้ไว้นะคะ ก็จะได้ช่องนี้นะคะช่องนี้ ก็จะมีช่องเปล่าๆอยู่2ช่องนะคะช่องนี้เวลาเย็บเราจะเย็บมาสุดแค่นี้พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ส่วนที่มันโค้งๆอย่างนี้นักเรียนก็วาดตามเลย นะคะวาดตามเลยเวลาเราวางภาคเราก็วางตามนี้เลยนะคะ เหลือเผื่อตะเข็บ ไว้อย่างละ เซนเดียวนะคะหรือครึ่งนิ้วนะคะตามนักเรียนถนัดนี่อย่างนี้แต่ตอนนี้ครูตัดพอดีผ้าพอดีเส้นไปก่อนแล้วเวลานักเรียนวางผ้าเดี๋ยวเราไปเพิ่มเผื่อผ้า ข้างละ ครึ่งนิ้วนะคะตะเข็บละครึ่งนิ้ว ตลอดเพราะว่าเราจะไปเล็งเย็บเอาเลยเราจะไม่ได้กิ้งนะคะ พอได้อย่างนี้นะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เสร็จนะคะส่วนของกระโปรง กับส่วนของ เสื้อข้างหนึ่งรวมกันอยู่ในนี้นะคะคราวนี้เราจะไปทำส่วนที่เป็นตัวเสื้อนะคะ ส่วนที่เป็นตัวเสื้อ ก็เราก็จะเตรียมกระดาษไว้อย่างนี้ คนละสีจะได้เข้าใจนะคะ พอได้อย่างนี้นะคะ เอาส่วนที่เป็นตัวเสื้อมาก่อนอันนี้เหลือครึ่งนึงนี่เก็บไว้ก่อน อันนี้วางนะคะ เราก็กิ้งเส้นเหล่านี้ให้ไปอยู่ด้านนี้ด้วยนะคะ นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ปิดเกตเพราะฉะนั้นให้นักเรียนปิดเกตตรงนี้เลยได้นะคะตรงกลางนี้เข้ามา1 เซน ขีดเฉียงเข้าไปเลย แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เป็นว่าเราปิดเกตแล้วนะ คราวนี้เราก็กางออกอย่างนี้นะคะ เอาเส้นกลางก่อน เส้นกลางก่อนนะคะ นี่เราก็จับไอ้ตรงนี้นะคะ จับไอ้ตรงคอเสื้อนี้ให้ชนกันเพราะว่าเมื่อกี้เราปิดเกต1 เซนนะคะตรงนี้เขาก็จะกางออกเห็นไหมคะ ก็กางออก3 เซน จับให้ตรงกัน ตรงนี้กางออกนะคะกางออก พอเราแยกออกไปแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอแยกออกไป ของกระโปรงเป็นแบบนี้นะคะเมื่อกี้ไม่ชัดก็เลยให้ดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้ของกระโปรงนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะอันนี้เสื้อของเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะคราวนี้ขีดเส้นตรงนี้ไว้นะคะ ขีดเส้นปลายนี้ไว้เลยนะคะเราจะได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะกึ่งกลาง ขีดเส้นยาวๆไว้นะคะพอได้อย่างนี้เสร็จนะคะเราเอาของชิ้น สามเหลี่ยมที่อีกด้านหนึ่งนะคะมันมีสองด้านด้านนั้นกับด้านทางนี้กับทางนี้นะคะคราวนี้เราเอาด้านที่เหลือมาใส่ตรงนี้นะคะแต่เราต้องแยกออกเช่นกันนะคะแยกออก ประมาณนี้ คราวนี้ เราก็จะโค้งใหม่เวลานักเรียนโค้งใหม่นักเรียนก็วัดดูนะคะช่องนี้มานี่ช่องนี้มานี่เท่าไหร่รวมกันนะคะ รวมกันอันนี้10เซนนักเรียนก็โค้งจากตรงนี้มาถึงนี้10เซน นะคะโค้งมาให้ตรงนี้ได้10เซนเท่า อันนี้บวกกับอันนี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ข้างนี้ ก็10เซนเช่นกันนักเรียนก็วัดโค้งจากตรงนี้มาปลายนี่เลยแล้วก็วัดมาให้ได้10เซนนะคะ เขาโค้งมา ได้10เซนเขาอยู่ตรงนี้ นะคะนักเรียนก็โค้งไปเลยนะคะ อย่างละ10ถ้ามันขาเกินก็ขีดไป ครั้งนี้ถ้ามันเกินมาก็ไม่เป็นไรขีดไปเราใช้แค่นี้ นะคะ พอได้เสร็จก็ตัด อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ตัวเสื้อนะคะตัวเสื้อ คอก็วาดไปตามตัดไปตามรูปคอเลย นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปวางผ้า นะคะตรงนี้เขาก็จะมาชนกับอันนี้ ใช้ตามนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวางผ้าเดี๋ยวเราพบกันตอนวางผ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้วิธีเย็บนะคะ อันนี้คออันนี้ส่วนที่เรามาต่อนะคะทีนี้เพื่อที่จะให้มองเห็นภาพนะครูก็จะแต้มไว้ตรงนี้คือช่อง เรา3เซนนะคะอาจจะเพิ่มเป็น4เซนก็ได้ถ้ามันเล็กไปนะคะนักเรียนก็เพิ่มเอา ตรงนี้นะคะ ช่องนี้ทีนี้ให้นักเรียนเอาของข้างล่างคือกระโปรงนี่ชายอยู่ตรงนี้ตรงนี้ที่เรา เผื่อเอามาต่อกันแล้วก็มีช่องเหมือนกันเห็นไหมคะเราเอาตรงช่องนี้กับช่องนี้จับรวบเข้าหากันนะคะ รวบแบบนี้นะคะ พอรวบแบบนี้เสร็จ เอียงอันนี้มานักเรียนเอาช่องนี้วางไว้ตรงนี้นะคะแล้วเอาอันนี้วางลงไปฝากไว้ก่อน แล้วเอาตรงนี้พับขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วเย็บมาหยุดอยู่แค่นี้นะคะ นึกออกไหมเอาของข้างล่างมาฝากไว้วางไว้ พอวางเสร็จเอาอันนี้พับขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็เย็บมาหยุดแค่ตรงนี้นะคะดันดันอันนี้เข้ามาหน่อยก็ได้ เย็บให้มาหยุดแค่ตรงนี้เย็บจากตรงนี้มา หยุดแค่ตรงนี้นะคะ มาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะตรงนี้มีรูผ้าอันนี้เขาอยู่ข้างในนี้เรากางออกแล้วเราเอาส่วนที่โค้งตรงนี้ไปทางนี้นะคะ ไปทางนี้พับไว้ ส่วนนี้ ดึง มาจัด อันนี้ด้านโชว์จัดกระโปรงให้เป็นด้านโชว์นะคะ จัดกระโปรงให้เป็นด้านโชว์จากนั้น เอาอันนี้มานะคะอันนี้ด้านโชว์โค้งอยู่ตรงนี้เอาโค้งนี้มาเย็บติดกับอันนี้นะคะของตัวเสื้อนะเดี๋ยว อันโค้งนี้ มาเย็บติดกับ ตัวกระโปรงคือชิ้นนี้ตะเข็บข้างของด้านนี้ไปทางนี้ตะเข็บข้างของด้านนี้มาทางนี้ไอ้ตรงนี้อยู่ตรงนี้อันที่เราสอดเข้าไปนี่นะคะ เราจัด เอาด้านโชว์มาโชว์แล้วก็พลิกมาเอาตะเข็บนี้โค้งอยู่ตรงนี้ตะเข็บนี้มาเย็บติดกับตะเข็บของกระโปรงนะคะฟังให้ดีนะอย่าจำผิดนะ แล้วก็ดันนี้ไปก่อน คว่ำลง เย็บตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้ นี่ เย็บมาหยุดอยู่ตรงนี้ที่เรามาร์กไว้นี่นะคะ เย็บอย่างนี้ คราวนี้ เราเย็บติดแล้วนะคะของโค้งของกระโปรงแล้วก็มาติดกับแผ่นกระโปรงนี้นะคะเขาก็จะอยู่อย่างนี้ จะจัดให้ใหม่ อยู่อย่างนี้แผ่นที่เหลือด้านนี้นะคะ ดึงอันนี้มาดึงของตัวเสื้อมานี่ตะเข็บข้างอยู่ตรงนี้ อันนี้ตะเข็บที่รอยต่อกันเราเอาอันนี้หลังจากที่เราต่อของด้านนี้อันนี้คว่ำลงมาหาอันนี้นะคะ นี่เราก็เย็บอันนี้ติดกัน เย็บมาเรื่อยๆมา ชนกันตรงที่เรา mark ไว้นะคะ ชนกันที่เรา mark ไว้ดันอันนี้เข้าไปหน่อย แล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ตะเข็บสองตะเข็บนี้ต่อกันแล้วก็ดึงไปอย่างนี้นะคะ ทางนี้ก็ดึงไปอย่างนี้ ตรงกลางเขาก็จะเป็นรอยย่นตรงกลางกระโปรง รอยย่นตรงกลางรอยย่นที่เกิดขึ้นก็อยู่ตรงกลางนี้แล้วเขาก็ลอนด้านข้างตรงนี้ที่เป็นผ้าสามเหลี่ยมที่เราไปต่อข้างของหน้าอันหนึ่งของข้างล่างอันหนึ่งนะคะของตัวเสื้ออันหนึ่งของกระโปรงอันหนึ่งเขาก็จะอยู่ด้านข้างนี้นะคะ เห็นไหมคะก็จะเป็นริ้วมาทางนี้โดยอัตโนมัตินะคะโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเราไปเย็บตะเข็บข้างรวมกับชิ้นหลังไปเลยนะคะแล้วมันก็จะมีร่องร่องตรงกลางนี้ร่องร่องตรงกลางนี้ร่องร่องด้านข้างนี้ตรงนี้ขดปมไขว้กันที่ครูพาทำ นะคะด้านข้างนี้ก็เย็บไปตามตะเข็บข้างเลยเย็บต่อกับชิ้นหลังเลยนะคะ เขาก็เกิดรอยย่นของเขาเองนะคะก็จะสวยงาม ออกมาเองนะคะอันนี้ใช้ผ้าป่านลองทำดูก็โอเคอยู่นะคะได้เลยนะคะทีนี้ก็ไปต่อด้านหลังคอเห็นไหมคะเราปิดเกตก็จะเนียนเรียบโดยอัตโนมัติคอไม่อ้านะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะส่วนด้านหลังนักเรียนก็ไปสร้างเหมือนกันเลยแต่นักเรียนสร้างคอหลังสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่ซิปก็สร้างแพทเทิร์นอย่างที่ครูทำชิ้นหน้าเลยไม่ต้องมีเกล็ดนะคะเว้าเอวเลยเว้าเอวโค้งสะโพกเลยวาดรักแร้เลยแล้วก็ไปเข้าแขนถ้าในกรณีคนที่ใส่ซิปนักเรียนก็ต้องไปทำเกล็ดหลังแล้วก็ทำ shape ด้านหลังใส่ซิปมีตะเข็บซิปด้านหลังแต่ข้างหน้าให้ทำแบบนี้เลยนะคะก็จะได้ ออกมาสวยงามอย่างนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะนี่คือชุด แสก หรือชุดเดรสนะคะถ้ามีรอยต่อแถวกลางหรือแถวอย่างนี้ก็จะเรียกเป็นเดรสนะคะ นี่ ริ้วๆอย่างนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะส่วนเรื่องแขนก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปนะคะก็จะมีการอธิบายเรื่องแขนและก็ชิ้นหลังเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่ คลิปต่อไป